มา
ไหน
เฮ้ยได้เปรียบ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 
เฮ้ยโคยขังโคยขัง
ตีเยอะตีให้ได้เยอะที่สุดแล้วค่อยกลับ อ้าววิสัทกด
เออ โคตรเหี้ย เฮ้ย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 แก
ไปกลางหาย
สวย
ติดติดติด
โดดสวย
ติด
ใช่เหรอ
ใจ
ไอ้รอบอะไร
เอาเลยออกเลยออกเลยขัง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 
ขังแล้วขังแล้วขังแล้ว
ต๊อปต๊อปเอาได้ปะเนี่ย
เฮ้ยทีเดียว
ไอ้เหี้ย
อ้าว
มา
โอ้โหเดือขัง
สวยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องเดินไหนสัตว์
ไม่ต้องไปไหนไกล
คอมโบคำจอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ้นจิ้นจิ้น
ไปแล้ว
ระวังเสียไอ้โค ไม่เสีย ไอ้คุณจะเอามึง กูเสี่ยงแล้วนะ
เฮ้ยเอา สวย
เออไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนอยู่นิ่งๆไอ้หนู
มันกลัวอะไรอ่ะ มีเนี่ยก็เยอะอย่างนั้นกลัวเหี้ย
มันกลัวไรไม่รู้เหมือนกันดิ
แต่กูไม่รู้มันกลัวอะไรเหมือน
เฮ้ยแฟนเลยเว้ย
ตีระเบิดแล้วไงระเบิดจับเวลาที่มันกดแล้วมันระเบิด
โดนโดน
โอ้ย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 
เด้งป้อมได้
โดนโดน
เอาไอ้เหี้ยไอ้ไม้กูลงไม่ทันหน่วยซิดเลย
โธ่ไอ้ควายสมิกา
ต๊อก
เฮ้ยนี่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  โอ้ยไม่โดนโดนมินเนี่ยนอ่ะ
คนหนึ่งเอาโดนสอง
มา
จับตายแต่อะ
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเข้าหลังวะ
เอ้ย
เอาอะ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 
คอมโบคำจอย อ้าวอ้าวเฮ้าเฮ้าเฮ้า
เฮ้ยระวังสับ
เฮ้าเฮ้าเฮ้า
เอามัน
เฮ้าเฮ้า